หากผู้ใดติดอยู่ในนิสัยนี้ไปจนตาย ภพต่อไปที่สูงกว่านี้ หรือแม้แต่ภพของมนุษย์ภพเดิม ก็เป็นภพที่หวังได้ยากสำหรับเขา โดยส่วนใหญ่ผู้ที่ตายด้วยนิสัยและอารมณ์นี้ มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ก็เพราะว่าจิตของเขามันไหลลงต่ำนี่ มันก็พาดำเนินไปตามที่ต่ำนั่นแหละ เมื่อเราเจอคนประเภทนี้ เราอย่าพึ่งไปเพ่งโทษเขา ให้นึกสงสารสมเพชเวทนาเขา ที่เขาต้องหลงพาตนไปสู่ความวิบัติ วิบัติทั้งตอนที่มีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วยังต้องไปพบกับความวิบัติอีก คือวิบากกรรม คนที่ดำเนินใจไปในนิสัยนี้ ภายในจิตใจของเขานั้น มันลุ่มร้อน เหมือนดังอยู่ในกองไฟ มันร้อนมันลุ่มอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ เขาได้ตกนรกทั้งเป็นแล้ว เราจงเชื่อไว้เถิดว่า คนนิสัยนี้เขาไม่เคยมีความสุขหรอก ถึงจะสุข ก็สุขแบบหลอกตัวเองไปวันๆ ต่อหน้าคนอื่น หน้าชื่นตาบาน แต่พอหันหน้าเข้าบ้านไม่พบผู้คน อกตรมหม่นหมอง